สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์นะคะ สดชื่นอากาศแจ่มใสเมื่อวานฝนตกหนักเลย
ครับ ใช่
วันนี้ก็เลยจะรู้สึกชื้นๆนิดนึงนะคะสำหรับเรื่องราวของฟุตบอลไทยตอนนี้เปิดมาครบ3ลีกแล้วนะคะ แล้วก็ทุกลีกเลยค่ะ
ใช่
มีคำว่าปัญหา
<laughs> ใช่ ทั้งไทยพรีเมียร์ลีกเองศึกดิวิชั่น1แล้วก็ดิวิชั่น2ปัญหาที่พบ
<laughs>
มากที่สุดผู้ตัดสินคือ
ค่ะ
เราก็อาจจะไม่ได้ชมเกมทุกนัดทุกคู่นะครับ แต่ว่าจากข่าวจากเว็บไซต์ของแต่ละสโมสรจากเรื่องราวต่างๆเนี่ยหลายสโมสรเลยออกมาบ่นเรื่องผู้ตัดสิน
ค่ะ
ว่าทำหน้าที่นั้นไม่ได้มาตรฐานตามแต่ละลีกที่เขาทำกันบางทีมนี่ผู้ตัดสินตัดสินเสร็จกำลังจะเดินทางกลับโดนแฟนบอลเจ้าถิ่นลุมอัดก็ยังมี หรือผู้จัดการทีม โค้ชออกมาสัมภาษณ์หลังเกมว่าเกมนัดนี้แพ้เพราะผู้ตัดสิน เยอะเลย
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเป็นปัญหาที่มันค้างคากันมาตั้งแต่ฤดูกาลไหนๆแล้วล่ะนะ
ใช่
ถ้าไม่รีบแก้นะคะคือต้องมาดูกันนะคะว่าผู้ตัดสินผิดจริงหรือเปล่าถ้าไม่ผิดจริงใช่ไหมคะเหล่ากองเชียร์จะต้องพัฒนาทางด้านความรู้เกี่ยวกับกฎกติกาในสนามอะไรยังไงนะคะให้เท่าทันกัน
ครับ ก็คือต้องทำงานร่วมกันในทุกทางทุกฝ่ายเพราะว่าผู้ตัดสินเองก็มีข่าวฉาวเยอะว่ามีผู้ตัดสินบางกลุ่มเสนอตัวเองที่จะช่วยเหลือบางทีม
ใช่ ค่ะ
บางทีมก็พยายามที่จะเข้าถึงผู้ตัดสินที่จะช่วยเหลือทีมตัวเอง แฟนคลับไม่รู้กติกาแน่ชัดเห็นผู้ตัดสินตัดสินแบบนี้ไม่เข้าใจก็อาจจะว่าผู้ตัดสินทั้งที่อาจจะเป็นการตัดสินที่ถูกต้องแล้วก็ได้
ค่ะเพราะนั้นแก้ไขกันดีกว่านะคะส่วนผลงานของหลายๆทีมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบางทีมนี่ก็เป็นไปตามเป้า
ใช่ครับ ครับ
บางทีมเกินเป้าบางทีมต่ำกว่าเป้า
ใช่ ครับ
<laughs> นะคะส่วนเรื่องราวของเราวันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องทีมเกร็กคูลูกทัพฟ้าปทุมธานี FC นี่ทีมเดียวนะคะแต่ชื่อยาวทีเดียวนะคะก็เป็นทีมอย่างที่พี่เจี๊ยบบอกค่ะหลายๆคนจับตามองเพราะว่าเห็นว่ามีทุนหนาฉายาคือนายห้างขายยาในเมื่อขายยาขนาดเป็นห้างนี่ก็ต้องเงินเยอะนะคะแล้วก็ทีมนี้นะคะผู้อำนวยการสโมสรก็คือคุณพ่อของนางเอกชื่อดังคุณแพนเค้กนั่นเองนะคะก็ต้องดูกันนะคะว่าทีมนี้เขาจะไปได้ไกลแค่ไหน
ครับ ใช่ ใช่ ครับ ใช่นอกจากนั้นเองน้องชายคุณแพนเค้กก็เป็นนักฟุตบอลในทีมนี้ด้วยเพราะงั้นทีมนี้เลยกลายเป็นทีมที่มีสีสัน
ค่ะ
และนอกจากนั้นอย่างที่ชื่อมี3องค์กรรวมกันคือเกรกคูลูกทัพฟ้าปทุมธานี FC มันต้องน่าสนใจว่าบริหารเนี่ยทีมเนี่ยจะออกมาแบบไหน
ค่ะ
ซึ่งคุณนทีเทพจามิกรคุณพ่อคุณแพนเค้กเป็นผู้อำนวยการสโมสรหลายคนก็อยากจะดูซิว่าเอ๊ะผู้อำนวยการสโมสรเนี่ยต้องทำอะไรบ้างแล้วจะบริหารงานแบบไหน
ค่ะ
นอกจากนั้นการที่ลูกชายคุณพัตเตอร์เป็นนักฟุตบอลอยู่ในทีมแล้วตัวเองเป็นพ่อเนี่ยเวลาเห็นลูกชายลงเตะในสนามรู้สึกยังไงบ้างวันนี้มีเรื่องราวหลายอย่างเลยจากคุณนทีเทพจามิกรครับผู้อำนวยการสโมสรเกรกคูลูกทัพฟ้าปทุมธานี FC ครับ ในฐานะตำแหน่งผู้อำนวยการสโมสรเนี่ยมีงานอะไรบ้างครับ
จริงๆผมดูแลเกือบทุกอย่างเลยนะครับเริ่มต้นมาก็เรื่องการเตรียมสนามแล้วก็การคัดตัวเด็กนักฟุตบอลนะฮะเอานักเตะต่างชาติการติดต่อประสานงานทุกอย่างแล้วก็หาสนาม ให้ซ้อมด้วยแล้วก็สนามสุปัตเตมีทางผู้ใหญ่ใจดีทางกองทัพอากาศก็ให้การสนับสนุนก็ รู้สึกภูมิใจฮะที่ทางกองทัพให้ความสำคัญของทีมเล็กๆอย่างทีมเกร็กคูลูกทัพฟ้าปทุมธานี FC ครับ
นอกจากทำหน้าที่ที่กล่าวมาแล้วเนี่ยยังไปยืนเชียร์กับกองเชียร์อยู่ด้วย มันเป็นหน้าที่ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
คือมันเป็นสายเลือดนะฮะการเชียร์กีฬานะฮะถ้าเรามานั่งอยู่ข้างล่างแล้วมาเครียดกับเกมข้างล่างมันรู้สึกว่าไม่มีแนวร่วมเราไปหาแนวร่วมเราก็ส่วนหนึ่งหน้าที่ก็คือช่วยหามวลชนแฟนคลับด้วยเราจะดึงความเชื่อมั่นของลูกทัพฟ้ากลับมาครับ
การที่มาทำฟุตบอลเนี่ยอะไรมันดึงดูดใจให้มาทำฟุตบอล
ผมดูฟุตบอลตั้งแต่ลูกน้องพัตเตอร์นะฮะตั้งแต่5 ขวบก็ดูมาตลอดจนอยู่ช่วงหนึ่งที่น้องก็ไปเข้าอยู่วงการดาราหยุดไปช่วงนั้นผมรู้สึกหงอยมากรู้สึกห่างหายสนามฟุตบอลไปนะครับก็ได้โอกาสก็พอทำทีมขึ้นมาซึ่งเกร็กคู เป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งอยู่ในส่วนสายงานที่เราทำอยู่ด้วยแล้วก็ผู้บริหารก็นั่งคุยกันว่าเรามาทำฟุตบอลกันดีกว่าพอทำฟุตบอลเราก็เห็นภาพอย่างนี้ลูกเรากลับมาเล่นกีฬาดีกว่าสุดท้ายเป็นทีมของเราเองแล้วนะฮะแล้วก็พยายามทำให้มันดีที่สุดก็ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวมาก็ได้ระดับหนึ่งแล้วครับก็พยายามจะทำให้ดีที่สุด
วันนี้พัตเตอร์ได้มีโอกาสลงสนามด้วย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างในฐานะพ่อในฐานะผู้อำนวยการสโมสรมันมีความรู้สึกแตกต่างยังไงบ้างที่เห็นลูกเราลงไปเล่นฟุตบอลอาชีพ
ครับก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าที่ผมเห็นเข้ามาตลอดเขาก็มีความสามารถในการเป็นศูนย์หน้าตอนเด็กๆเขาก็ทำประตูมาตลอดแล้วก็เขาหยุดไปนานพอกลับมาเขาจะฟื้นร่างกายจะช้ากว่าเพื่อนนิดนึงก็ยังลงได้ไม่เต็ม90นาทีก็ได้สัก15นาที20นาทีค่อยๆเพิ่มไปก็รู้สึกตื่นเต้นมากกว่าปกตินิดนึงก็ลุ้นลูกนะฮะแล้วเห็นลูกเจ็บก็เอ้ยวิ่งเข้าไปไม่ได้นะไม่เหมือนตอนเขาเรียนสมัยประถมใช่ไหมฮะเรายังวิ่งเข้าไปในสนามไปช่วยได้ตอนนี้มันเป็นกฎที่ว่าเอ้ยเราอยู่ตรงนี้เราเข้าไปยุ่งในเกมไม่ได้ก็นั่งลุ้นดูอยู่
แล้วพี่สาวคุณแพนเค้กจะมีโอกาสเข้ามาเชียร์น้องๆมีโอกาสเข้ามาเชียร์ทีมคุณพ่อบ่อยมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ถ้ามีโอกาสน้องแพนก็มาแม้แต่สนามซ้อมเขาก็แวะไปต้องเรียนตรงๆว่าเขาก็อยากมาเห็นพัตเตอร์เล่นฟุตบอลเหมือนกลับมาเหมือนเดิมซึ่งแต่ก่อนเราจะไปเชียร์กันทั้งบ้านนะครับก็พอนี้กระแสเริ่มมาว่าพัตเตอร์เริ่มกลับมาฟื้นร่างกายกลับมาแล้วเริ่มเล่นได้แล้วก็เขาก็เริ่มเช็คแล้วถ้าพัตเตอร์ได้ลงเต็มๆเขาก็จะเริ่มมาเชียร์แล้วครับจะมาช่วยกันเชียร์
นอกจากมีชื่อเกรกคูแล้วมีชื่อว่าลูกทัพฟ้าต่อท้ายด้วย มันกดดันไหมครับในการที่มีชื่อลูกทัพฟ้าเพราะว่าหมายถึงเราเป็นตัวแทนของกองทัพอากาศทั้งประเทศ
ครับแรกๆก็กดดันซึ่งผู้ใหญ่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเราถึงใช้เป็นเกร็กคูลูกทัพฟ้าแล้วมีปทุมธานี FC ด้วยนะฮะผู้ใหญ่ก็เอ้ยมาจากไหนลูกทัพฟ้าเฮ้ยมันสีฟ้านี่มันทัพอากาศนี่ซึ่งเราก็เรียนชี้แจงท่านไปว่า หุ้นส่วนคนหนึ่งของเกร็กคูในทีมก็คือเป็นลูกทัพฟ้าเก่าเป็นนายทหารเก่าฮะแล้วก็ทีมงานเหมือนโค้ชวรวิทย์เอ่ยสตาฟโค้ชพี่โดโดอะไรทั้งหมดเป็นสตาฟโค้ชของทอทั้งหมดในที่เรียนโรงเรียนจ่าอากาศกันมาทำเราก็เลยว่าเอ้ยเรารวมมันเป็นลูกทัพฟ้าเพราะ หลายๆคนพูดว่าอยากจะดึงความรู้สึกของ เลือดทออกลับมานะฮะก็เลยอ่ะร่วมกันทำลองดูแล้วก็ไปเรียนชี้แจงผู้ใหญ่ที่แรกก็ กากระอ่วนเหมือนกันแต่พอเราเริ่มทำผลงานแล้วก็ทำสิ่งที่เราเจตนาทำจริงๆแล้วผู้ใหญ่ก็ตอบรับในสิ่งที่ดีๆมากๆครับ
ตอนนี้แฟนคลับก็ถือว่ายังไม่หนาตาเท่าไหร่ มีแผนการที่จะเรียกแฟนคลับสำหรับทีมเกรกคูลูกทัพฟ้านี่ยังไงครับ
ครับผมก็จะมีทีมประชาสัมพันธ์มีการเดินสายเดินออกไปรถโชว์ด้วยนะฮะที่วางแผนเอาไว้ทั้งหมดแล้วก็อัน หลักๆก็คือเราเล่นเป็นสุภาพบุรุษด้วยน้ำใจนักกีฬาแล้วก็แฟร์เพลย์แล้วก็เอาผลงานเป็นหลักฮะผมคิดว่าตรงทูปะเตมีเป็นสนามที่ขลังมากสำหรับพื้นที่ตรงนี้แล้วก็แฟนคลับท่านรักเรารักจริงๆ
เป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะไกลนี่มองไปถึงไหนครับ
ผมมองตอนนี้มองใกล้ๆก่อนมองว่าให้เราอยู่1 ใน 3หรือ1 ใน 2ของโซนนะครับเพื่อที่เราจะไปแชมเปี้ยนลีกไม่กล้าบอกเลยว่าอยากไปดีหนึ่งนะฮะเพราะว่าเด็กในทีมเนี่ยจะไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์เป็นนโยบายคือเราอยากให้โอกาสเด็กไทยได้มีโอกาสเข้ามาเล่นบอลอาชีพไม่ใช่ว่าเอาแต่ต่างชาติเข้ามาแล้วเขาเนี่ยจะเป็นตัวที่ว่าจะขึ้นไปดีหนึ่งไปพรีเมียร์ลีกหรือว่าไปมีโอกาสติดทีมชาตินะครับก็กราบสวัสดีแฟนคลับ พื้นที่แถวดอนเมืองแถวลำลูกกาละแวกทางนี้นะครับก็เป็นสายเลือดทางนี้เป็นสายเลือดปทุมเหมือนกันแล้วก็อยากจะสร้าง ตำนานให้กับลูกทัพฟ้าอีกครั้งหนึ่งก็ขอเรียนเชิญนะฮะมาดูมาเป็นกำลังใจพวกเราแล้วก็เราจะเล่นให้สนุกแล้วก็ประทับใจที่สุดครับ
ก็ผลงานของเกรกคูลูกทัพฟ้าปทุมธานี
ครับ
FC เป็นไงคะนัดเมื่อ
ครับในภาพที่เราเห็นนะเป็นแฟ้มภาพนัดที่
สัปดาห์ที่ผ่านมา
2 ที่เล่นในบ้านเอาชนะ
ค่ะ
ธนบุรี BG ไป 1-0 แต่ว่าเมื่อวานนี้ไปเยือนสิงห์บุรี
อือหือ อืม
พ่ายไป1-0 แสดงว่ายังต้องทำงานกันอย่างหนักยังมีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงแก้ไขแต่ว่าเป็นทีมที่เล่นบอลสนุกนะวันนั้นที่เราไปนั่งดูนะครับในนัดที่
ค่ะ ค่ะ
2 เป็นทีมที่เปิดเกมรุกได้ดีเลยทีเดียวแต่ว่าโซนนี้เป็นโซนที่แข็งแกร่งมาก
ค่ะ
ตอนนี้ประจวบ FC นำอยู่ในโซนภาคกลางตะวันตกเตะ3นัดชนะรวดทั้ง3นัดส่วนเกรกคูเนี่ยเตะ3นัดเพิ่งมี4คะแนนเท่านั้นเอง
อืม ค่ะนะคะติดตามผลงานต่อไปนะคะส่วนสัปดาห์นี้นะคะเราจะต้องสรุป
ครับ ดิวิชั่น2
การแข่งขันโซนต่างๆ ทั้งหมด 6 โซนด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้น
ภาคใต้เตะแล้วใช่
ติดตาม Have a nice day กันให้ดีค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Have a nice day.